ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีอะไรนะ
เหนือ
น้ำตกอะไรอะ
วนธารา
วันละวัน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 ธารานะคะ
อืม
คุณไม่ชัดแล้วไปค่ะ
อุ้ยดอกสวยมากเลยนะนาดู
เข้าไปกันนู่นแล้วก็ ดอกสวยมาก
อันนี้น่าจะเป็นดอกพวงชมพู
ใช่เหรอ ไม่รู้จะมาเถอะไปเลยค่ะวู้ฮู้ Let's go
Let's go นี่นำไปละ
เราเราเดินไปพูดพูดไปนะคะ อาจจะยากนิดหน่อย แม่หยุดไปยัง
ไม่ค่ะ
ยังไม่หยุด
เดินเข้ามาก็เจอชิงช้าโอ้โห สนุกจ้ะ
ไปกันต่อเลยค่ะไปดูเลยค่ะไปดู
ดูนี่นี่พลุงพลังเลยจ้ะ
ไปดู
ไปช่วยนี่เลย บรรยากาศดีนะคะ อุ้ย นี่มีสระว่ายน้ำด้วย เจอสระแล้วเหรอ อู้น้ำใสๆข้างล่างอ่ะ น้าดูดิน้ำข้างล่างใสมากเลย ทำไมพ่อให้พ่อสะพายดีอันหนักๆอ่ะ
พ่อเอาไป ไม่เจอสิคะ
แกว่งให้น้องนี่อันนี้เราเจอฐานกิ่งไม้จะหักไหมคะ
แม่พิซซ่า แม่หนูวางพิซซ่าไว้ได้ไหมคะ
ค่ะ ดูลิงค่ะ เหรอ กระโดดขึ้นยังไงเอาใหม่ดิ นาลงว้ย กระโดดขึ้นใหม่สิ หนึ่งสองสาม ว้ย สองสาม หนุนลิงตัวนู้นขึ้นมาแล้วค่ะ มีที่ให้ปีนไป
แหวงให้หน่อย
แกว่งสิแกว่งสิ ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ มาแกว่งให้ หนึ่ง
เป็นลิงค่ะ
ปล่อยแล้วนะคะจะปล่อยแล้วนะคะหนึ่งสองสามดูนะคะ ว้าว โอ้ยมาไม่ถึง กิ่งจะหักไหมคะ
ขอเล่นมั่งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคน หมุน
ขอเล่นมั่ง
ว้าย เฮ้ย เดี๋ยวแม่ไปแกว่ง เอาแรงๆเลยนะ เอาแรงๆนะ กิ่งไม้โยกเลย หักแวะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เอา
น้าเนี่ยกลัว มันไม่สูงหรอกลูกแค่นั้นเอง
ตา ตาเวียนหัว
แล้วก็เอาขาลงค่อยๆเบรก
สนุก
กระโดดลงก็หยุดแล้ว ทีเน่เวียนหัว เอาลิง
ช่วยด้วย ดูค่ะถึงแล้ว
ผมแม่ไม่ได้เอาอะไรมาเลย โอ้โห ใบไม้ร่วง
แม่เขาบอกถ้าฝ่าฝืนปรับด้วยนะ เราฝ่าฝืนจะได้โดนปรับไหม ไปเร็ว ไป
ลมพัดใบไม้ปลิว หนึ่งสองสาม เรามาเจอนกยูงด้วยนะคะนี่ใกล้ชิดมากเข้าไปสิเข้าไปสิ เฮ้ย ไหนลองนกยูง มีกี่ตัวอุ้ยสองตัว นี่นะนี่นี่นี่สองตัว เข้าไปหามันดิ ไม่เอาอะกลัว นี่ไก่อะไรนะไก่ไข่ร่าเริง โอ้แล้วหนูจะให้ตรงไหนมัน มันมีรูให้เหรอ ให้มาแล้วมันหิวแล้ว เอาให้เลย มันร้องใหญ่เลย อ๋อหนูโปรยลงไปเลยลูก นี่มาฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยตรง มันหิวอ่ะสิเออโปรยลงไปเลยลูก